บ้านตุ๊กตาไอดาริสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่หนุมานนะคะ สวัสดีงานคัสตอมพร้อมเล่นกับป้านุชสวัสดีโขนพิพิธด้วยค่ะ หลายคลิปแล้วเนาะไม่ได้สวัสดีประเทศไทยเลย <laughs> สวัสดีทุกๆบ้านเลยค่ะ วันนี้เป็นคลิปส่งงานของบ้านนี้นะคะ น้องมากับโจงกระเบนเขียว สีเขียวก็สวยเนาะทำไมโจงกระเบนทุกสีดูเข้าไปหมดเลยอะกับพี่นุ <laughs> นะคะดูเข้าไปหมดทุกสีเลย โอเค งานคัสตอมของป้านุหัวพี่นุจะติดแน่นกับ body ในขณะที่สามารถถอดได้ดึงตรงๆออกแบบนี้นะคะ ไว้สำหรับใส่เสื้อสวมหัว แต่ถ้าไม่ใส่เสื้อสวมหัวหรือไม่จำเป็นก็ไม่ควรถอดนะคะ การที่ถอดเข้าถอดออกบ่อยๆ จะทำให้จอยหลวม ด้านหลังป้านุชทำเป็นผมนุ่มๆนะคะ เป็นจากเส้นไหมสำหรับทำผมโมเดลนุ่มๆไว้ให้ก็ สามารถถ้ามันแอบเข้าไปข้างในก็หาอะไรเขี่ยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะจัดแต่งทรงให้น่ารักสวยงามป้านุชทำให้ค่อนข้างหนา มันหลุดไปบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะแน่ด้านหลังอะไรติดกาวให้หมดแล้วนะ ตรงนี้ไม่กรุบกรับกรุบกรับแล้วนะ <laughs> บางคนบอกป้านุชค่ะ ตรงนี้มันกรุบกรับกรุบกรับโอเค อันนี้ป้านุชติดกาวให้แล้ว น่าเรียบร้อยค่ะ น้องสามารถก้มหน้าได้ เงยหน้าได้นะคะ หมุนซ้ายหมุนขวา จับโพสท่าทางได้อย่างอิสระนะคะ อยากจะโพสท่าทางไหน body เป็นงานทางฝั่งค่ายจีน คุณภาพสอดคล้องกับราคานะคะ ก็คือน่ารักเชียวแหละเล่นง่าย ข้อต่อแน่นนะคะ สนุก ข้อต่อแน่นเล่นสนุกนะคะ ในส่วนของข้อต่อเนี่ยอาจจะหมุนได้ดูฟรีๆหน่อย แต่ว่าไม่หลุดนะคะ ดึงก็คือไม่หลุดต้องใช้แรงดึงเยอะๆเชียวแหละถึงจะหลุดออกนะคะ โอเค โจงกระเบนเป็นงานเย็บมือของป้านุชเอง เข็มจิ้มทุกวันเลย <laughs> นะคะ สามารถถอดได้ง่ายๆแบบนี้รูดลงมาตรงๆ เหมือนอย่างที่บอกนะคะ พวกดิ้นเงินดิ้นทองเนี่ยค่ะ จะค่อนข้างเซนซิทีฟกับ อาจจะโดนเกี่ยวโดนอะไรนะคะ เนี่ยอาจจะแบบโดนเกี่ยวโดนอะไรเวลาเราเล่นนะคะ เพราะฉะนั้นระวังกันนิดนึงเนาะนี่ เวลาใส่ก็งอปลายเท้าน้องลงนะคะ ค่อยๆใส่ระวังนิ้วเท้าน้องอะค่ะ จะไปเกี่ยวกับดิ้นทองข้างใน ให้สุดอย่างนี้นะคะ ให้เท้าโผล่ให้สุดแล้วก็ดันตรงกลางขึ้นไป ง่ายๆ เห็นไหมคะ น่ารัก น่าชังเชียวแหละ โอเค พร้อมกลับบ้านแล้ว พี่หนุมานโจงเขียวของบ้านนี้นะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณที่ไว้วางใจให้ป้าดูแลเด็กๆให้นะคะ ขอบคุณที่อุดหนุนผลงานคัสตอมพร้อมเล่นของป้านุชด้วย ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รักกัน ขอให้มีความสุขและสนุกกับทุกสิ่งที่ทำค่ะ สวัสดีค่ะ